ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำเมนูนี้ จะเรียกชื่อว่าเป็นเมนูอะไรก็เรียกไม่ถูกค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะ ง่ายๆ อร่อยค่ะ หมักปลาค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเกลือเนาะ ก็จะเอาปลาไปทอดค่ะ อันนี้ก็มีขิงกับพริกสามสีเนาะ มีหอมใหญ่ วันนี้จะทำ ปลาทอด ผัดขิงพริกสามสีอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะตั้งน้ำมันร้อน แล้วก็เอาปลาลงไปทอดเลยเนาะ กระเทียมกับพริกค่ะ ค่ะพอปลาสุกเนาะเราก็ตักพักไว้เลยค่ะ ค่ะตักพักไว้ กับในอีกหนึ่งกระทะเนาะ ค่ะอันนี้ก็ใช้น้ำมันอันเดิมค่ะน้ำมันที่เราเจียวหนังไก่เนาะ ต่อไปคงได้ใช้น้ำมันนี้จนกว่าจะหมดแหละดูท่าแล้วอันนี้เราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เนาะลงไป ใส่หอมใหญ่ลงไปเนาะ ใส่พริกสามสีสี่สีอะไรนี่ก็ลงไปด้วยค่ะ ค่ะปรุงรสเนาะอันนี้เป็นซีอิ๊วหวานค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ค่ะเราจะใส่ผงกะเพราลงไปด้วย เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ที่เห็นน้ำเยอะๆนี่คือน้ำล้างครกที่เราตำพริกเนาะ ปรุงรสตามใจชอบละค่ะเพื่อนๆเอาที่ชอบเลย ค่ะจากนั้นเนาะพอสุกเราก็จะทำแบบนี้เนาะแล้วก็ราดลงไปในปลาที่เราทอดไว้นะคะเพื่อนๆราดไปเลย อันนี้เมนูนี้ก็อาจจะเป็นแบบ <laughs> มั่วๆหน่อยแต่ อร่อยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะให้เขาเดือดเนาะแล้วก็จะให้เขาเข้าเครื่องอีกนิดนึงค่ะ โอ้ยน่ากินจังเลยสีสันโอเค ค่ะสุดท้ายเราก็โรยด้วยหอมเนาะ พริกแห้งค่ะ พริกแห้งที่เหลืออยู่วันก่อนเอามาโรยเลยเสียดาย <laughs> ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูของเราวันนี้ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย